อ่ะพี่หมอมาศครับ เนื่องจากตามคำเรียกร้องนะครับ ต้องการให้แม่เราดูดีนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยต้องนำเสนอนะครับ
อืม
หลังจากที่พี่หมอมาศได้ทำไปแล้วนะครับ
ทำได้เหรอ
SMAS มาอีกแล้วนะครับ จะเป็นเครื่องที่ลิฟต์ยกกระชับหน้า โดยใช้นวัตกรรมอัลตราซาวด์อ่ะเรียนถามพี่หมอนิดนึงครับ
อืม
เรื่องเรื่องราวของการใช้เครื่องนี้มันถูกโฉลกยังไงทำให้เราจึงต้องมีครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเรากำลังทดสอบ ว่ามาตรฐานของเครื่องจะผ่านมาตรฐานของร้านเราไหม
เออ
นะด้วยการที่เราเอา หน้ากันพวกเรากันเอง นะมาทดสอบดูว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล
ครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะ work นะอันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายนะ
อืม ครับ
ถ้าหน้านี้ work หน้านี้ผ่านรับรอง ผ่านแน่ๆอืม
เออ ถ้าแม่บอกว่าผ่าน แม่ยกขึ้นหนังหน้ายกขึ้นแล้วก็
จะเป็นเครื่องที่ใช้โปรแกรมโฟกัสอุลตราซาวด์
อ่า
นะเอ่อซึ่งซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกนิดหน่อยอืมจะมีความรู้สึกนิดนิดต้องทนนิดนึงอ่าแต่ว่าเดี๋ยวหน้ามันจะยกนะ
อ่า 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 จะยกขึ้นทันทีเลย
เออใช่แต่รู้สึกเหมือน
นะครับ
เหมือน อะไรเออจืดจืดเหมือนอะไรอ่ะ
แต่หลังทำนี่คือถ่ายภาพได้เลยนะ เห็นชัดเจนว่าโครงสร้างหน้ามันเปลี่ยนนะ
เออ
มันยกขึ้น
อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนี่เพิ่งทำครั้งแรก
ใช่ ทำครึ่งหน้ากับไม่ทำอีกข้างหนึ่งเลยเห็นเลย
ทีนี้ถ้าเกิดทำฟันฟันมาอยู่บางคนจะรู้สึกหน่อย
เออ เหมือนเป้อะ
อืมตรงแนวฟันนะรู้สึกนิดนึงทนนิดนึงจะผ่านแล้วซึ่งมันจะส่งคลื่นอุลตราซาวด์ลึกลงไปในชั้นในชั้นที่ยกกระชับผิว
อืม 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 อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลื่นนี้มันก็ทำให้เกิดการหดตัวแล้วทำให้หน้าเนี่ยดูยกขึ้น
อืม อืม
นะหลักการก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม Thermage หรือโปรแกรมอุลตราซาวด์อื่นๆนะแต่ว่าโปรแกรมเอ่อที่ลึกมากๆบางทีจะรู้สึกเจ็บมากกว่านี้
ครับ อืม โห แต่ทำปุ๊บ มองตรงนี้เห็นชัดเลยเนาะ
อืม
ว่าลิฟต์ยกกระชับขึ้น
เดี๋ยวอย่างก่อนสินี่เพิ่งเริ่มเอง
เริ่มเห็นแล้วก็ไปมองตรงนี้ไปอ่ะ
เออ
เนี่ย
ทำแค่ครึ่งหน้าก่อน
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน
เออ ว่าจะเห็นเลยชัดเจนเลย
นะ เออ
อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทำไปเรื่อยๆให้เห็นแค่ครึ่งหน้าก็จะเห็นแล้วนะตอนนี้
อืม
เพราะเครื่องนี้เป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีที่นำเข้าจากประเทศอเมริกา
ใช่
นะครับ แล้วค่อนข้างจะเสถียรมากนะตอนนี้นะครับ
อืม อืม
ซึ่งหลายๆที่นะครับ ก็พยายามที่จะ เรียกว่าต้องมีเครื่องนี้แหละง่ายๆ
อืม
ถ้าใครได้ใช้หนังหน้าเนี่ยนะครับ ออกงานสู่สังคมประจำแล้วก็เครื่องนี้
อืม
SMAS จะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์
อืม
นะครับ กับการลิฟต์ยกกระชับโครงสร้างของหน้า
อืม
ต้องบอกเรียนบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหนังหน้าหย่อนคอยเยอะแล้วก็ไหมถาวรยังตอบโจทย์อยู่
อืม
แต่ถ้าไม่มีเวลาพักฟื้น
อืม
สองสาม วัน แต่ว่า
ไม่อยากเจอเข็ม
เออ
ไม่อยาก
นี่ก็เป็นออปชันทางเลือก
เออไม่อยากเจอเข็มไม่อยากช้ำไม่อยากเขียวไม่อยากระบม
อืม
ทนเจ็บได้นิดหน่อยต้องการผลลัพธ์เยอะๆ
อ่า ครับ
อ่าห้อยกลางๆ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีอะไรเงี้ย
ครับ
คือชอบซาดิสนิดๆอะไรเงี้ยนะเออ
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าไม่อยากเจ็บเลยก็ยังมีอีกเครื่องหนึ่ง
ก๊อปใกล้ยังเดี๋ยวพี่อยากโชว์
อืมใกล้ละใกล้ละเราแป๊บหนึ่งเราแป๊บหนึ่งตกใจครับ
ใกล้แล้วครับ เออใกล้แล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
ว่าจะยังไงนะครับ ว่าแต่ประเด็นครับเห็นแล้วแม่เจ้าตกใจเอากระจกให้คุณคุณป้าดูบัตรเดี๋ยวนี้
อืม
แม่แม่ดูรูปหน้าแม่สิหน้าแม่เป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมขึ้นไหม แม่เห็นไหมข้างนี้เป็นยังไงบ้างกับข้างนี้ ฮะ เป็นยังไงบ้างแม่เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
อืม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 ได้ได้
เดี๋ยวก่อนต้องต้องอย่าทำหัวเอียงอืมงามองตรงๆอ่ะมาดูซิอืม
เออ ได้ยังบอกโอ้โห อ่าเป็นไงบ้างแม่เห็นส่วนตัวแล้วรู้สึกไงบ้างอ่ะบอกเลยท่านผู้ชมทางบ้านจะได้รู้
ดีค่ะ
ข้างนี้พุ่งขึ้นไปอย่างนี้
ฮะ
อันนี้ยังดูหย่อนหย่อนหย่อน
ใช่ตรงนี้ยังดูนั่นกว่าใช่ไหม
หย่อนหย่อน
แต่ตรงนี้เห็นชัดเจนขึ้นตายแล้วหน้าแม่กับหน้าลูกเริ่มไปเท่ากันแล้วนะ
อืม
อืม
คุณแม่อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบลูกอายุ
สิบเจ็ด
อายุสามสิบเก้า
อืม
เห็นไหมหน้าแม่เริ่มจะเด้งเท่าอายุสามสิบเก้าของลูกแล้วอุ้ยตายแล้วนี่แม่ดูสิว่าสองข้างแม่ดูเดี๋ยวแม่ต้องบอกใครนะน้าแจ๊ดอ่ะดูหน้าแม่ฝั่งนี้กับหน้าฝั่งเนี้ยเนาะดูสิไอ้ไอ้ตรงนี้ยังห้อยอยู่เลยแต่ฝั่งนี้ดูตึงมากเลยอ่ะทำต่อเชิญนะครับก็ท่านผู้ชมบ้านครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องราวให้เห็นว่าแค่ครึ่งหน้าเนี่ยประสิทธิภาพของเครื่อง SMAS จากประเทศอเมริกาเนี่ยผลลัพธ์ result เป็นอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมทางบ้านล่ะอย่าปล่อยให้หนังหน้าหย่อนคล้อยไปตามเวลานะครับมายื้อยุดฉุดกระชากนะครับให้โครงสร้างหน้าให้ลิฟต์ให้ยกกระชับให้เราดูสวยดูดีย้อนไปได้ห้าปีสิบปีนะครับให้เราดูดีขึ้นนะครับแบบไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้น
เครื่องมันแรงไป
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกหน้านะครับกับเครื่อง SMAS Ultrasound ครับ